สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่เก้าเดือนสิบปีหกเจ็ด ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็จะได้มา เปิดขายคลื่นแขวนดักนกกวัก ดักนกอีลุ่มนะพร้อมด้วยคลื่นลักดักไก่ป่า นะส่วนคลื่นลักก็สิมีคลื่น ผีเสื้อสิบห้าลักสามสิบบ่วงพร้อมด้วยลังเก็บนะ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ฟรีจัดส่งด่วนบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับผม สำหรับท่านใดที่ตามหานะครับคลื่นลักดักไก่ป่านกกวักอีลุ่ม สามารถดักได้สามอย่างครับผมนี่ฮะในชุดเดียวกันเป็นงานระบบล็อก สายหนา พี อี ห่วงทองเหลืองลักสแตนเลส ส่วนอีกชุดก็เป็นคืนเดียวกับผมสามสิบเอ็ดหลักพร้อมโดยลังเก็บ ราคาเดียวกันกับผมราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะฮะบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี นะฮะรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน สี่ร้อยห้าสิบ บาท สามารถดักได้นกกวักอีลุ่มไก่ป่าเป็นงานระบบล็อกครับผม สาย พี อี ห่วงทองเหลือง ส่วนอีกชุดนี่ก็เป็น โป้คืนแขวนกับผมจากทางค่ายนะฮะก็เป็น งานคืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงแบบหมุนไดนะฮะลังเก็บหนึ่งอันกระดิ่งหนึ่งอัน นะราคาสองร้อยหกสิบ บาทครับผมฟรีจัดส่งด่วน รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านสองร้อยหกสิบ บาทครับผม สำหรับท่านใดที่เห็นโปรพิเศษก็ เบิ่งรายละเอียดสินค้าครับผมเนื้องานความชัดเจนมักชอบก็ทักเข้ามาแจ้งที่อยู่นะ โทรเข้ามาก็ได้ครับผมศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ หรือสิทักเฟซทักไลน์เดี๋ยวผมจะพิมพ์รายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยครับก็ขอ ฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ